สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับเรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับ ผมก็เน้นย้ำกับพี่น้องนะครับเป็นประจำเลยนะครับเพื่อเราทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันและเข้าใจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับว่ากุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือทางนำกุรอานคือทางรอดของมวลมนุษยชาตินะครับเป็นเช่นนี้แล้วนะครับนั่นก็คือเราไม่ควรปล่อยปละละเลยในการศึกษาในการเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับจะเป็นในรูปแบบใดก็แล้วแต่ก็สามารถทำได้นะครับจะเป็นการอ่านนะฮะการสะกดนะใครยังอ่านไม่ได้ก็สะกดไปก่อนไม่เป็นไรนะครับคนที่อ่านได้แล้วอาจจะมาอ่านคำแปลเพิ่มเติมคนที่อ่านคำแปลคล่องแล้วหรือพอได้แล้วก็อาจจะทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้ทุกขั้นตอน หรือแม้กระทั่งนะครับเราท่องจำ นะอัลกุรอาน นะเดือนละอายะห์ก็ได้ ก็ควรจะทำครับ ทำอะไรได้เกี่ยวกับกุรอานต้องทำนะ เพราะนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะบอกที่จะให้เราได้ตระหนักว่าทางรอดของเราอยู่ตรงนี้ครับ อย่าได้คิดนะครับพี่น้องครับว่ากุรอานถ้าอ่านอย่างเดียวเนี่ยโดยไม่เข้าใจจะไม่มีประโยชน์การคิดอย่างนี้เป็นการคิดที่ ผิดพลาดและคลาดเคลื่อนอย่างมหันต์ เพราะกุรอานนะครับอ่านศึกษาในทุกรูปแบบนะฮะได้ผลบุญทั้งสิ้น ได้ผลบุญทั้งสิ้นเลยครับ นะ ส่วนการที่บอกว่าฮิดายะห์จะได้จากอ่านอัลกุรอานมันได้อยู่แล้วครับ เพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่ากุรอานคือ คำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น การที่เราได้นำคำพูดของพระผู้เป็นเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา โดยการอะไรครับอ่าน โดยการอะไรครับจำ โดยการศึกษา ทำความเข้าใจทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่จะได้อัสบาบหรือเป็นสาเหตุให้เรานั้นได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับครับพี่น้องครับเรากลับมานะในซูเราะห์ อัลวากิอะห์ นะยุซที่27นะครับนะในอายะห์ที่ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อายะห์ที่85 นะ ที่เมื่อตอนที่แล้วนะครับได้บอกในเรื่องของว่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธ นะ ที่เยาะเย้ยถากถางคำสอนคำบอกกล่าวคำตักเตือนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของบรรดาอัมบิยะห์คนก่อนหน้านี้นะครับ ทำไมฮะเมื่อวิญญาณมาถึงกระเดือก เมื่อถึงวันตายของพวกเขา และเมื่อถึงเขาได้เห็นถึงสถานที่ที่จะได้เจอสถานที่ที่พำนักอยู่ นะก็ได้ประจักษ์ นะ ซึ่งมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก นะ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก ไม่สามารถพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้วครับ บอกอย่างนี้เพื่ออะไรพี่น้องบอกอย่างนี้เพื่อให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยนะครับ ผู้ที่คิดไตร่ตรองและตระหนักทั้งหลายเนี่ยนะครับ ได้มองได้เล็งเห็นถึงว่าถ้าวันนี้ กุรอานบอกอย่างนี้แน่นอนเป็นเรื่องจริง ถ้าวันนี้เรายังคงปล่อยปละละเลยในเรื่องของการ ใส่ใจทำความเข้าใจนะฮะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นแล้วเราก็ คงไม่แตกต่างอะไรกับบุคคลที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ นะ ที่เขาจะได้เห็น แล้วก็สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะได้ เปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับต่อมานะครับอายะห์ต่อไปอัลลอฮ์ได้บอกว่าวะนะฮนุอักรบุอิลัยฮิมินกุม นะวะลากินลาตุบซิรูน พระองค์ได้บอกให้เราได้ตระหนักอีกว่าพระองค์นั้นได้ใกล้ชิด นะ ใกล้ชิดใครครับ ใกล้ชิดพวกเจ้าทั้งหลายนะครับ อัลลอฮ์อยู่ใกล้ใกล้เรา แต่ทำไมครับ ลาตุบซิรุนอันตุมลาตุบซิรุนแต่ว่าวะลากินลาตุบซิรุนแต่พวกท่านทั้งหลาย คำว่ามองไม่เห็นตรงนี้ว่าไม่พิจารณา นะ ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นอัลลอฮ์หมายถึงไม่พิจารณาไม่ไตร่ตรองอัลลอฮ์อยู่ใกล้ พี่น้องข้อนี้ชัดมากนะฮะเวลาเราเกิดปัญหาเนี่ยเราวิ่งหาใคร เรามักจะมองว่าถ้าปัญหาเรื่องการเงินเราก็หาเพื่อนรวยๆ คนที่คิดว่าจะมาช่วยเราได้ อัลลอฮ์อยู่ใกล้กว่านั้นอีก นะเราไม่เห็นแปลว่าเราไม่ตระหนักไงไม่ไตร่ตรองเรา ไม่สบายคิดไงฮะ ต้องหาหมอเก่งๆนะ ถ้าวันนั้นได้เลือดคงไม่ตายอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่ครับ นะไม่ใช่ อัลลอฮฺบอกไว้ว่าพระองค์อยู่ใกล้ แต่เราไม่เห็นเราไม่พิจารณาเราไม่ไตร่ตรองเราไม่สำนึก เพราะอย่าลืมนะครับว่าผู้ศรัทธานี่ต้องบอกก่อนว่าเราจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นอันดับแรก หลังจากนั้นค่อยว่ากันเพราะไม่ว่าเราจะได้รับการช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่นั่นหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฮีดายะห์ได้ดลใจคนคนนั้นได้มีมาโอกาสมาช่วยเหลือมาสนับสนุนมาให้มาแบ่งปัน ให้เรารอดพ้นจากวิกฤต นะ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ให้เราได้ตระหนัก นะครับจากอายะห์กุรอานนะครับ ฟะเลาลาอินกุนตุมกอยรอมาดีนีนนะ นี่คือ เขาเรียก เป็นคำถามนะอายะห์นี้สุเราะห์นี้ถามหลายหลายหลายอย่างนะครับ ถามให้คิดถามให้พิจารณา นะครับที่บอกว่า หากว่าพวกเจ้าทั้งหลายนะครับ ไม่ได้อยู่คือเรามักจะคิดว่าเราไม่มีใครสร้างเราอะเราเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติอะแล้วเราเป็นตัวของเราเองอะ ถ้าไม่ได้มีอำนาจไม่มีใครแล้วนะ แล้ววันนี้แหละครับ นะ วันนี้ ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือท่านได้แล้ว นะครับไม่มีอำนาจใดเหนือพวกเจ้าอีกแล้ว นะ ที่เรา มองว่าชีวิตของเราและชีวิตเป็นของเรา ร่างกายนี้เป็นของเรา นะฮะจะทำอะไรก็ แล้วแต่เราใช่ไหมอ่ะ พี่น้องคิดว่ายังไง อันนี้ไม่ได้คิดให้คิดเองเออเองไม่ใช่นะเป็นคำถามเพื่อให้ได้ตระหนัก นะผมเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้ามาดแม้นว่าบอกว่านี่คือของเรานะฮะร่างนี้ของเรานะฮะพี่น้องลองดูครับว่า อวัยวะภายในที่เราบอกเป็นของเรา ที่เราบอกว่าเป็นของเรา เราถ้า คิดว่าเมื่อเป็นของเราต้องบังคับได้ถูกไหม ลองบอกให้หัวใจหยุดเต้นสักหน่อยที่มันเต้นมาตั้ง50 ปีแล้วเนี่ย ให้มันหยุดสัก3 นาที ได้ไหม ให้หยุดกระเพาะในการทำงาน ให้หยุด อวัยวะอะไรที่เนี่ยใหญ่ๆที่เราจับต้องได้เนี่ยตับปอดม้ามอะไรก็แล้วแต่ให้มันหยุดทำงาน ได้ไหม เห็นไหม ไม่ได้ แล้วจะบอกเป็นของเราอ่ะ อันนี้ให้คิด ให้รู้ว่า วันนี้เนี่ยเราคิดว่าร่างเป็นของเราชีวิตเป็นของเรา นะจะดีจะชั่วคือของเรา ไม่ใช่เลยพี่น้องครับ ไม่ใช่ นะฮะ ตัรจิอูนะฮูอินกุนตุมซอดิกีนอัลลอฮ์ก็ กึ่งท้าทายหรือบอกให้เราได้ตระหนักนะว่าคือพิสูจน์เลย ถ้ามาดไว้ว่าเป็นของเราจริงๆก็ไหนลองเอาสินะเอาวิญญาณกลับสู่ร่างอีกทีสิ หลังจากวิญญาณที่ถ้าเป็นของเราจริงๆเอาวิญญาณกลับมาสิ จะออกทำไมล่ะ ดังนั้นให้รู้ว่าความตายเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธ ต้องตายทุกคนถ้าบอกว่าเป็นของเราใครอยากตายล่ะครับ พี่น้องลองดูนะฮะในสำนวนภาษาไทยเนี่ยบางทีมันก็พูด ค้านกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะ เวลาตายบอกไปสบายแล้ว แต่มันน่าแปลกนะไม่มีใครอยากไปสบาย อยากลำบากบนโลกใบนี้ แต่เวลาเห็นใครตายก็บอกว่าเขาไปสบายแล้วรู้ได้ยังไง เห็นไหม ทุกคนอยากจะมีชีวิตอยู่ นะป่วยตรงนู้นเจ็บตรงนี้ก็ พยายามทุ่มเทเงินทองทั้งหมดที่มีอยู่ความสามารถทั้งหมดการประสานงานทั้งหมดทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อรักษาตัวเองให้ดี เห็นไหม ดังนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุได้บอกว่าถ้าจริงแล้วตัรจิอูนะฮะอินกุนตุมซอดิกีนถ้าท่านเป็นผู้ที่สัตย์จริงพูดจริงแล้วเราก็เอามันกลับมาดิ กลับได้ไหม วิญญาณที่ออกไปแล้วนะกลับได้ไหม นะฮะ ฟะอัมมาอินกานะมินัลมุกอรบีนและอัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุได้บอกส่วนผู้ที่ เขาเป็นคนที่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เมื่อเขาตายลงเขาเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าเมื่อเขาเป็นผู้ที่ศรัทธา นะครับปฏิบัติตาม สรรเสริญ ขอบคุณ นะเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนรู้ใครคือผู้ให้ใครคือผู้สร้าง ถ้าคนเหล่านี้เขาเสียชีวิตแล้วก็ นะ ทำไมครับ อินกานะมิกัลมุกอรบิน จะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แตกต่างเลยนะฮะ ถ้าคนที่ไม่ศรัทธาเวลาวิญญาณออกจากนั้นก็ลองเอากะให้มันกลับมาสิ พี่น้องเราก็เห็นนะครับยิ่งยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่โซเชียลมันใกล้ นะเราเห็น ประจักษ์ จากเทคโนโลยี นะ แต่ก่อนเราไม่เห็นนะครับมารู้ก็ สิ้นใจไปแล้วแต่วันนี้เนี่ยจากกล้องวงจรปิดก็ดีจากการถ่ายเก็บไว้ก็ดีจะเห็นว่าคนที่เขาถูก วิญญาณที่ออกจากร่าง ถ้าบอกว่านั่นคือ ของเราเรามีความสามารถลองให้มันกลับมาสิ ทำได้ไหม ไม่ได้และทุกคนก็บอกว่าไม่ได้อยู่แล้วยอมรับนะ ยอมรับไกลๆยอมโดยปริยาย นะแต่ยอมรับอย่างเดียวแบบไม่คิดไม่ไตร่ตรองอันนี้ก็น่าเสียดาย รู้ทั้งรู้ว่า เบื้องหลังของสิ่งต่างๆเหล่านี้มีพระผู้เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง นะครับ แต่เราก็ ยังไม่วายที่จะ ปฏิเสธ ยังไม่วายที่จะไม่ยอมรับ นะเนื่องจากอะไรพี่น้อง ไม่ยอมรับเพราะ อำนาจ นะกลัวเสียอำนาจไม่ยอมรับเพราะกลัวเสียพลพรรคพวกพ้องไม่ยอมรับเพราะกลัวเสียเรื่องของทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียง นะ สถานะในสังคมนี่แหละครับมีแค่นี้แหละ นะ มีแค่นี้ อายว่าเราจะต้องละทิ้งสิ่งที่บรรพบุรุษทำมา เห็นไหมมันก็มีเหตุผลต่างๆเหล่านี้อย่าลืมนะครับวันนั้นนะ วะอันตุมฮีนะอิซินตันซุรูนวันนั้นท่านจะประจักษ์จะเห็นเลยว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเราจะพูดยังไงล่ะครับ กลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะกุรอานบอกให้เรารู้ถึงนู่นวันกิยามะฮ์เลยครับสภาพของวันกิยามะฮ์สภาพของบุคคลหรือกลุ่มชนที่ อัลลอฮ์ลงโทษมาในอดีตที่ต่อต้านอิสลามที่ ทำร้ายท่านนบีบรรดารอซูลทั้งหลาย ทำร้ายบรรดารอซูลทั้งหลายคนเหล่านี้กลุ่มชนเหล่านี้อัลลอฮ์ก็บอกไว้ ดังนั้นกุรอานนี่นะครับจึงบอกว่าเป็นอะไรครับธรรมนูญเป็นทางนำให้กับพวกเราทุกคนเพื่อจะได้รู้วิถี แนวทางนะครับในการที่จะใช้ชีวิตในดุนยานี้ การใช้ชีวิตในดุนยานี้ การใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเรานี้ นะ ถามว่า อาชีพต้องการไหมต้องการ ปัจจัยต้องการไหมต้องการ ทุกคนเหมือนกันครับอาหารการกินต้องการครอบครัวต้องการความสุขต้องการ นะฮะความสบายต้องการแต่ ต้องมีแต่นิดนึงครับทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยต้องอยู่ภายใต้ การนำของอัลอิสลาม นะมันถึงจะไปได้ครับ แต่ถ้าหากว่าเราเอาอัลอิสลามมาห้อยไว้ข้างหลัง มีอาชีพก่อนค่อยนมาซ มีเงินก่อน นะครับค่อยถือศีลอด มีบ้านก่อนมีรถก่อนมีภรรยาก่อนมีลูกก่อนมีนู่นคือมีดุนยาก่อนค่อยหันมามองศาสนา นี่แหละครับถึงข้อผิดพลาด นะศาสนาไม่ทำให้คนหลงครับแต่ดุนยาทำให้คนหลง ดังนั้นถ้าจมปักกับศาสนาไม่มีวันหลง มีสติต่อเนื่อง มีความสามารถอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่ถ้าหลงดุนยาเมื่อไหร่จะขาดสติครับ นะไม่ใช่คิดไม่เป็นนะ ไม่ใช่คำนวณผิดพลาดนะฮะ ไม่ใช่ความรู้ที่มีอยู่จะผิดไม่ใช่ แต่จะหลงดุนยาหลงแสงสีหลงความเจริญหลงต่อนี่แหละครับนบีก็บอกไว้ นะดังนั้นไม่ควรที่จะไปเสี่ยงกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับต่อมาครับคนที่เสียชีวิตในการที่เขามีอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์ฟะเราฮูวะรอยฮานูวะญันนะตุนะอีมพวกเขานะฮะ นะจะอิ่มเอิบชื่นชมในสวงสวรรค์นะครับที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้เนียมัด นะวิญญาณที่จะได้รับ เนียมัดความเมตตาความโปรดปรานที่พระองค์ได้เตรียมไว้นะครับ วะอัมมาอินกานะมินอัศฮาบินยามีนนะครับก็แน่นอนนะฮะเนื่องจากพวกเขาทั้งหลายเป็นชาวฝั่งขวาแปลว่าชาวสวรรค์นั่นเอง นะ ชาวสวรรค์คือบุคคลที่ยอมรับคำสอน แบบฉบับแนวทาง ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะยอมหักใจตัวเองจากสิ่งที่อิสลามห้าม นะ ยาเสพติดทั้งหลาย นะพยายามออกห่างการพนันทั้งหลายพยายามออกห่าง นะ ถึงแม้ว่ามันจะรุมเราจะทำให้เราอยากที่จะได้ เขาเรียกได้มันมาก็ตามนะเราก็ต้องห้าม นะเอาเงินฮารามมากองไว้ข้างหน้า10 ล้านเนี่ยเอาไหมต้องบอกไม่เอา ไม่ตาโตครับไม่รู้สึกอยากได้เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่เอาเห็นไหม นั้นชาว มือขวาแปลว่าชาวสวรรค์นั้นก็จะได้รับอะไรฮะอย่างที่บอกนะก็คือ สิ่งที่เขาจะได้พบเจอในสวงสวรรค์คือเลยซาลามุลละกะมินอัศฮาบินยามีนนี่นะครับดังนั้น ความปลอดภัยนะความสันติจะเป็นของพวกเจ้าทั้งหลายคือของบรรดาผู้ที่เป็นฝั่งขวาทั้งหลายคือชาวสวรรค์ทั้งหลายนะครับและแน่นอนนะฮะ ในฐานะที่เป็นผู้ที่ได้ยืนหยัดในดุนยานี้อาจจะถูกดูถูกในดุนยานี้อาจจะถูกเยาะเย้ยถากถาง พี่น้องไม่ต้องตกใจ เพราะบรรดารอซูลทั้งหลาย ไม่ได้โดนน้อยกว่าเราแต่อย่างใดเลย ตรงกันข้ามครับ บรรดารอซูลทั้งหลายโดนสิ่งต่างๆเหล่านี้มากกว่าเราแบบเทียบไม่ติด วันนี้เราบอกว่าเราอาจจะทนเยอะแล้วทนจะไม่ไหวอยู่แล้ว นะ ลองย้อนกลับไปดูพี่น้องครับว่าบรรดารอซูลเหล่าบรรดาซอฮาบะห์โดนขนาดไหนล่ะครับกว่าที่อิสลามจะมาถึงเราวันนี้ วันนี้เราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ เรียกว่ามองไปก็มีพี่น้องเรา นะครับโทรศัพท์ก็เจอพี่น้องเรา แต่ในยุคก่อนหันไปก็ไม่ใช่หันมาก็ไม่ใช่มองไปข้างหลังก็ไม่ใช่เหมือนเราอยู่ตัวคนเดียว แต่เพราะการยืนหยัดการเชื่อมั่นการศรัทธา ของคนรุ่นก่อนๆของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์อิสลามจึงถึงเราวันนี้ดังนั้นถ้าเทียบถึงความยากลำบากความ เจ็บใจความช้ำใจความอดทนต่างๆนะครับ เทียบไม่ติดแล้วครับ จึงบอกว่าเราต้องอย่าคิดว่าเราโดนหนักสุด และอย่าคิดว่าเราโดนบททดสอบคนเดียว แต่จง ตระหนักและเข้าใจ อย่างต่อเนื่องนะครับว่าสิ่งต่างๆที่ประสบพบเจอกับเรานั่นหมายความว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺจะให้เรานั้นได้รับคุณงามความดีเพียงแค่อดทนกับมันยืนหยัดกับสิ่งที่ เราได้รู้ได้ศรัทธานั่นก็คือเรื่องของอัลอิสลามนะครับต่อมาครับอัลลอฮ์ก็เปรียบเทียบนะถ้าบอกนรกก็จะบอกสวรรค์บอกคนดีก็ต้องบอกคนชั่วถูกไหมฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นในอายะห์กุรอานต่างๆนะครับเมื่อบอกผู้ที่ได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์ได้รับสวรรค์เป็นการตอบแทนก็ได้บอกว่าวะอัมมาอินกานามินัลมุกัซซิบีนัดฎอลีนส่วน พวกเขาเหล่านั้นที่พวกเขาทำไมครับเป็นผู้ที่ปฏิเสธและผู้ที่หลงทาง ปฏิเสธคำสอนปฏิเสธคำพูดของอัลลอฮ์ปฏิเสธคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธอัลอิสลามและเป็นผู้ที่หลงทาง จะเกิดอะไรขึ้นครับ นะจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ที่หลงทางมักจะพูดอะไรต่างๆพูดอะไรได้โดยไม่ต้องคิดก็ได้เพราะข้อ เรียกว่าอะไรก็แล้วแต่พูดยังไงก็ได้เพื่อให้คนเชื่อ เห็นไหมแต่ อะไรจะเกิดขึ้นครับฟานูซุลุมมินฮามีมที่พำนักของพวกเขาสถานที่เขาจะได้ไปก็คือ สิ่งที่มีน้ำร้อนอันเดือดพล่าน รอพวกเขาอยู่ รอให้เขาได้มาดื่มได้ลิ้มรส แห่งความร้อนของน้ำนะวะตัสลียตุนญะฮีม แล้วเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง นะ ที่เขาทั้งหลายนั้นจะต้องอยู่ในนั้นแบบ ตลอดกาลนะครับอินนะฮาซาละฮุวัลฮักกุลยะกีน อัลลอฮ์ทิ้งท้ายอายะห์บอกว่า สิ่งเหล่านี้ที่บอกมาเหล่านี้ไม่ใช่เป็นกุศโลบายแต่มันเป็นคำพูดที่สัตย์จริงเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนและมีอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธานะครับต้องทำไงล่ะครับ ที่เรียนบอกแล้วนะครับไม่ว่าจะรวยจะจนนะฮะจะมีหรือไม่มีจะป่วยหรือจะสุขภาพดีก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องทำฟะซับบิฮ์ จงสรรเสริญอัลลอฮ์บิสมิร็อบบิกัลอาซีมด้วยพระนามของพระองค์ที่สูงส่งนะครับเราก็ใช้กันได้พูดกันอย่างง่ายดายซุบฮานัลลอฮ์นะอัลฮัมดุลิลละห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรการสรรเสริญอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับเอาละครับพี่น้องครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air